อ่าสวัสดีครับดูดวงเดือนกันยายนนะครับปีสองห้าหกสามนะครับสำหรับชาวราศีกรกฎ นะครับชาวราศีกรกฎนะฮะคือราศีกรกฎเนี่ยเดือนที่ผ่านมาเป็นช่วงที่ตึงๆนะฮะค่อนข้างตึงๆกับ คนในครอบครัวญาติพี่น้องหรือผู้ใหญ่ นะฮะแล้วก็ก็ตึงๆกับคู่ด้วย นะซึ่งค่อนข้างเครียดนะครับแต่พอมาเดือนนี้นะครับทุกอย่างนะฮะที่มันเคยมีปัญหานะมันจะค่อยๆคลี่คลายนะเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะครับรู้สึกว่า มีความสุขมากขึ้นนะฮะปัญหาที่มันเคยมีมันเริ่มมีทางออก นะจากที่ตึงๆอะไรต่างๆเนี่ยมันก็เริ่มโอเคขึ้นนะฮะเพราะว่าเดือนที่แล้วเนี่ยจะมีปัญหาในเรื่องของผู้ใหญ่หรือคู่นะฮะหรือเพศตรงข้ามนะฮะคนใกล้ตัวเราที่ เขาบ่นให้ฟังนะฮะซึ่งมันส่งผลกระทบนะฮะเพราะว่าเขามีความเครียดและมันส่งผลกระทบต่อลักษณะของความสัมพันธ์ นะที่ทำให้ตึงไปด้วยนะฮะแล้วก็คนในครอบครัวก็ เหมือนจะ <coughs> ไม่ได้จะช่วยอะไรเรามากเท่าไหร่นักนะแต่ว่าพอตอนนี้นะครับในเรื่องของ เพื่อนเอ่ยอะไรเอ่ยมันจะดีขึ้นมาหน่อยนะฮะความรู้สึกสภาพจิตใจนะฮะก็จะเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะครับแล้วก็เดือนนี้เป็นจังหวะที่อาจจะมีโชคบางอย่าง นะโชคบางอย่างเข้ามานะครับหรือมีของใหญ่หรือจะได้สมบัติใหญ่นะฮะซึ่งเกิดขึ้นในเดือนนี้นะฮะของชาวราศีกรกฎนะครับก็ อาจจะได้โชคหรือถูกรางวัลนะครับหรือไปลุ้นโชคแล้วได้เงินก้อนมานะครับหรือเกี่ยวข้องกับสมบัติ นะครับเช่นอาจจะ มีข่าวว่าเออมีคนจะช่วยในเรื่องของรถหรือเรื่องของบ้านนะครับหรือช่วยในเรื่องของการจัดการหนี้นะหรือมีเอกสารบางอย่างซึ่งส่งผลให้มีข่าวดีในเรื่องของการจัดการในเรื่องของรายจ่ายหรือหนี้สินบางอย่างที่มันเป็นสมบัติใหญ่นะซึ่งส่งผลให้ สภาพการเงินอะไรต่างๆเนี่ยค่อยค่อยๆโอเคขึ้น นะครับแล้วก็เป็นจังหวะที่ หากจะกู้นะครับหากจะกู้หรือดำเนินการที่จะซื้อสมบัติใหญ่ของใหญ่นะครับในช่วงเดือนนี้ก็เป็นจังหวะดีนะฮะมีข่าวดีนะครับก็โอกาสจะอนุมัติอะไรมันก็จะค่อนข้างง่ายหน่อยนะครับถ้าจะอะไรก็ตามนะที่เป็นเอกสารเกี่ยวกับการกู้หรือทำอะไรก็ตามที่ต้องเกี่ยวข้องกับสมบัติเนี่ยนะฮะในช่วงเดือนนี้ก็จะ เป็นไปได้โดยง่ายนะครับส่วนในเรื่องของ การเงิน การเงินเดือนนี้ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรมากมายนะฮะก็เป็นจังหวะที่ดีนะเป็นจังหวะที่ดีการเงินก็เก็บได้นะฮะไม่มีปัญหาอะไรนะฮะมีทางออกในเรื่องของการเงินนะฮะรู้ สามารถบริหารจัดการได้ดีนะแต่อาจจะมีการหมุนเงินหลายทางสักหน่อย นะต้องจ่ายโน่นจ่ายนี่เยอะนิดนึงนะฮะก็จะเป็นยังเป็นเดือนที่ ควบคุมการเงินได้แต่ไม่ได้บ่งบอกว่า มันจะคล่องมือมากขนาดนั้นนะฮะก็เป็นจังหวะเดือนที่ยังต้องหมุนเงิน เยอะอยู่เหมือนกัน นะครับ ส่วนเรื่องของความรักนะครับเดือนนี้ก็ เบาลงหน่อยใช้คำว่าเบาลงหน่อยนะฮะไม่ค่อยเครียดนะแต่ว่ามันก็ยังไม่ได้อยู่ในจังหวะที่ จะโอเคมากนักนะฮะเพียงแต่ปัญหาความเครียดอะไรต่างๆเนี่ย มันค่อยๆเป็นไปในทิศทางที่ดีนะฮะเรารู้สึกว่าสบายใจขึ้นเพียงแต่ว่าก็ยังมี ก็ยังคงเห็นปัญหาอยู่นะในเรื่องของทัศนคตินะฮะที่ไม่ค่อยตรงกันหรือแนวคิดบางอย่างที่มันยัง มันยังไม่โอเคมากนักยังไม่ราบรื่นมากนัก นะครับในกรณีคนโสดนะฮะในช่วงนี้ก็ยังเป็นจังหวะที่ เรื่องของความรักยังนิ่งอยู่นะฮะเดือนนี้นะฮะสำหรับชาวราศีกรกฎนะก็เป็นจังหวะที่ความรักมันยังไม่ไม่โอเคมากนักนะครับแต่ถ้า ถ้าเราเลยสักวันที่สิบไปแล้ว นะครับเลยวันที่สิบไปแล้วอาจจะเจอคนถูกใจ นะเจอคนถูกใจหรือเจอคนที่ตรงสเปคนะครับแต่ไม่ ในในเรื่องของการพัฒนาความสัมพันธ์เนี่ยเป็นไปได้ค่อนข้างยากนะฮะเพราะดวงคู่โดยรวมในเดือนนี้ ยังไม่ค่อยเอื้อนะครับให้ได้สานความสัมพันธ์มากนักนะครับแต่ในเดือนนี้ประมาณวันที่สิบไปแล้วมีโอกาสจะเจอคนที่ถูกใจตรงสเปค นะครับซึ่งเราอาจจะไปเจอหรือเราโอเคหรือมีโอกาสที่ เรากับเขาเนี่ยอาจจะได้เจอกันอีกครั้งเราจะรู้ว่ามันมีมันมีโอกาสเข้ามาเพียงแต่ว่ายังทำไม่ได้ในช่วงนี้ อ่าแต่เราก็หมายไว้ก่อนนะครับ <laughs> ว่ามันอาจจะเป็นไปได้ว่าคนคนนี้ที่เราจะได้เจอนะฮะสักหลังประมาณหลังวันที่สิบไปแล้วเนี่ย นะฮะก็อาจจะ สามารถสานต่อได้ในเดือนถัดไป นะครับ อ่าสำหรับคลิปนี้นะฮะก็ขอบคุณมากนะครับหากชอบนะครับก็อย่าลืมกดถูกใจนะครับแล้วก็กด ซับสไครบ์ ให้ช่อง YouTube Morjoop ด้วยนะครับกดกระดิ่งด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ